ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นการจัดการกระจายของข้อมูลที่คำนวณจากข้อมูลทุกตัวโดยพิจารณาว่าโดยเฉลี่ยแล้วข้อมูลแต่ละค่าอยู่ห่างหรือแตกต่างจากค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนั้นมากน้อยเพียงใด ซึ่งการจัดการกระจายโดยวิธีนี้เป็นวิธีที่นิยมและน่าเชื่อถือมากที่สุดในตอนนี้ โดยแบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากร เขียนแทนสัญลักษณ์ด้วยตัวซิกมา 2 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจากฐานของตัวอย่าง เขียนแทนสัญลักษณ์ด้วยตัวเอส ตัวอย่างจงหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลต่อไปนี้ ข้อมูลมาตรฐานมี 4 9 4 7 1 3 เป็นข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ ดังนั้นการหาค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานที่ไม่แจกแจงความถี่ขั้นตอนที่ 1 เราต้องหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูล ซึ่งข้อมูลไม่แจกแจงความถี่ จะหาได้จาก x bar เท่ากับผลรวมของรวม x หารด้วย n x ของเราคือข้อมูล 6 ตัว x 1คือ 4 x 2คือ 9 x 3คือ 4 x 4คือ 7 x 5คือ 1 x 6คือ 3 นำข้อมูลแต่ละตัวมาบวกกัน หารด้วยจำนวนข้อมูลซึ่งมีจำนวน 6 ตัว เราจะได้ x bar ของเราคือ 28 ส่วน 6 นำมาหารจะได้จำนวน 4.67 ขั้นตอนที่ 2 หาค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลจากสูตร ที่เราต้องทำคือการสร้างตารางเพิ่ม ขั้นที่ 2 การหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูล จากการคำนวณที่เราคำนวณได้แล้ว x bar ของเราคือ 4.67 S ของเราคือ สแควร์รูทของผลรวมของ xr bar ยกกำลังสองหารด้วย n ลบหนึ่ง เราจะสร้างตารางประกอบการคำนวณ นำข้อมูลที่เรียงอยู่มาสร้างเป็นตาราง ข้อมูลของเรามี 4 9 4 7 1 มี 3 ขั้นตอนแรก เราต้องหา xi ลบ x bar เอาข้อมูลของแต่ละตัวไปลบด้วย x bar หรือลบด้วยค่าเฉลี่ย ตัวแรกคือนำ 4 ลบจุด 4.67 ได้ 0.67 ตัวที่สองนำ 9 ลบ 4.67 จะได้ 4.33 ตัวที่สาม 4 ลบจุด ลบด้วย 4.67 จะได้เท่ากับ 0.67 นำ 7 ลบด้วย 4.67 เท่ากับ 2.33 แล้วก็นำตัวที่ 5 ลบ 1 จุด ลบ 1 ลบ 4.67 จะได้เท่ากับ 3.67 ตัวสุดท้าย 3 ลบจุด ลบด้วย 4.67 เท่ากับ 1.67 ขั้นตอนต่อมานะคะ พอเราได้ xi ลบ x bar เสร็จเรียบร้อย เราต้องนำ xi ลบ x bar ตัวนั้นยกกำลังสอง ก็คือเอาลบ 0.67 ไปทำการยกกำลังสอง ซึ่งจะออกมามีค่า 0.4489 ตัวที่สอง 4.33 ยกกำลังสอง จะได้จุดทำอย่างนี้จนครบ 6 ตัวนะคะ เราจะนำตัว xi ลบ x bar และตัวที่ยกกำลังสองเรียบร้อยแล้ว มาบวกกัน 4489 บวก 0.14849 เราจะบวกอย่างนี้ครบให้ 6 ตัวนะคะ จะได้เท่ากับ 41.3334